อย่าหลอกไอ้เด้อ ซ้อมเพลงใหม่โชว์ใหม่นะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยครับผม
รอบนึงแล้ว อันตอนเสียงอัน เสียงแค่มันบอกเสียงแค่ตอนแรกอะอย่ามาออกมาตัวตีขึ้นแล้วก็พยายามออกมาแต่ผู้หญิงมันห่างไล่ก่อน อ่ะกลับไป อันแถวเขาออกมายืนถ่ายหน้าตู้อะไรเลย
ขอร้อง และละอายเด้อเป็นข้อเสนอ จากใจอายเมื่อ
บ่ได้ขายเด้
ไปยืมของไอ้แบงค์ก่อนไป
คาต่างกล่องแล้วห่างเด้
ของไอ้แน่นไป
หนูคอยแน่กับบ่มี นิ่งยืมแล้วนิ่งไปยืมแล้วตอนมันผม
เมื่อเราสองคน ก้าวเข้ามาเป็นใคร เมื่อสองคนเฮาเมื่อสองคนเฮาก้าวเข้ามาเป็น
ไปหาเร็วเลย
ขอร้อง อย่าหลอก ซ้อมวันเดียวได้เลย บ่บืนแม่นมา ฮะ เอาอีกบ่ ต้องเอา พี่วินสอนลงมาไหม ฮะ เอาของไงอีกรอบนึง นายเอาของไงอีกรอบนึงเลยบอ ไออยู่แม่เศร้าไข่แล้วแล้วว่ามันหนังไอบ่เศร้า ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับวันนี้ก็ มี กลุ่มปิดนะครับ EP ที่ 6 นะครับของปีนี้แล้วก็ EP ที่ 2 ของเดือนนี้ สำหรับใครที่ซื้อเหมาก็รอดูได้เลยใครที่ไม่ซื้อเหมาก็130 บาทนะครับเข้าชมวันนี้
หาล่าเด้อ
สนับสนุนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาในรูปธรรมครับผม